สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Plant versus Zombie นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงด่านที่ เก้า ในโลกของ Modern Day แล้วเอ่อหลังจากนี้ไปฉันก็ไม่เคยเล่นนะทุกคนมามาต่อกันเลยนะคะ รู้รู้แต่ว่าถ้าเกิดไอ้พวก Shadow ใช่ปะมันต้องใช้ไอ้ตัวนี้ตัวเริ่มต้นตัวเนี้ยเป็นตัวตั้งต้นก่อนใช่ไหมหลังจากนั้นก็เอามาวางไว้ตามมูลต่างๆ เท่าที่เล่นแล้วอ่ะมันมันดีจริงเหรอเออแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเอามูลวางซ้อนมูลเอาไว้อ่ะแล้วพื้นอ่ะมันก็จะซ้อนเงาเอาไว้อ่ะไม่รู้ว่ามันจะ buff มันจะเพิ่มคูณสองหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ทุกคนถ้าเกิดรู้มาตอบทีถ้าเกิดแบบซ้อนมูลไว้แบบในในช่องเดียวกันนะซ้อนมูลเอาไว้ปุ๊บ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 ให้ซ้อนเงาเอาไว้อ่ะเออแล้ววางต้นไม้อ่ะ buff มันจะคูณตามที่เราซ้อนไปหรือเปล่าไม่แน่ใจด่านที่เก้านะคะเอาตัวรอดจาก zombie attack นะคะโดยใช้ plant ที่เขาให้มาใช้พวก shadow แน่เลยเฮ้อมี gravestone โผล่มาด้วยทุกคนนั่นไงเฮ้ยไอเม็ดอันนี้เอาไว้ทำอะไรนะเม็ดโหระพาใช่ปะทุกคนบอกว่ามันคือเม็ดโหระพาเดี๋ยวเม็ดโหระพาเม็ดโหระพาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอันเนี้ยมันต้องผลิตแป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งฉันกำลังงงๆอยู่ปกติไม่ชอบใช้ไม่ชอบเล่นสาย Shadow เลยทุกคนมันยากมันอ่อนมีความรู้สึกว่ามันอ่อนหรือว่าฉันคิดไปเองมันอาจจะแข็งแกร่งก็ได้ฉันคงคิดมากไปเองหรือเปล่าส่งไปลูกส่งไปฆ่ามันฆ่ามันตังไม่มีแล้วอ้าวแล้วใครจะจัดการไอ้ตัวนี้ล่ะไอ้ตัวนี้จัดการได้ปะวะทุกคนไอ้ตัวนี้จัดการได้ปะได้อยู่นะ <coughs> เสียงฉันเป็นไรเนี่ยได้อยู่นะเอาแล้วใครจะจัดการอ่ะเออแล้วตัวบินมาใครจะจัดการวะเนี่ยยิงโดนปะเนี่ยยิงโดนนะยิงได้ปะเนี่ยเหมือนมันไม่ยิงเลยอะอ๋อได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคมาฉันจะวางอย่างนี้แหละทุกคนก็มาเถอะก็มาเถอะเออฉันพูดเล่นฉันพูดเล่นไม่ต้องไม่ต้องเตะมา <laughs> ไอตัวไอตัวนี้ฉันเกลียดตัวฉันจำได้แล้วฉันเกลียดตัวหัวชมพูนี่โอเคโอเค ฉันลองใช้ plant food กับอันนี้ดู ฟุบ ใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อ ก็ได้อยู่ อ่ะ ข้างล่างมา ข้างล่างมา เอิ่ม เดี๋ยวมาใกล้ๆ เดี๋ยวเอากระถินไป เอ้ย ไม่ใช่โหระพา เมื่อก่อนเรียกกระถินนะ อ่ะ ไป วาร์ปกลับไปจ้า เราอาจจะวางมูลไว้แบบซ้ำซ้อนตรงนี้อีกอันนึงดีไหม ดีไหมทุกคน เฮ้ย แม่งส่งตัวไอ้นี่มา นี่นี่นี่ นี่นี่ เออ เอาแม่ง โถเอ้ย ฉันบอกแล้วมูลไม่ work เดี๋ยว วางสาย เอายังไงดีเนี่ย เอายังไงดีเนี่ย มีความรู้สึกว่ายังไงมูลแม่งก็อ่อน Shadow อะ Shadow อะ สาย Shadow แม่งอ่อน ฉันปล่อยแตกได้นะ เพราะมันเป็นราวสุดท้าย ฉันจะยื้อให้นานที่สุด แล้วฉันก็จะปล่อยแตก ฉันจะยื้อให้นานที่สุด แล้วฉันก็จะปล่อยแตก หมดแล้วใช่ไหมล่ะ ยังไม่หมดว่ะ แม่งยังมาอีกอะ เดี๋ยว โถเอ้ย มูลฉัน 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 ฉันจะยื้อ มาสิ ฉันจะยื้อก่อน ยื้อ เอา เอากลับไป โอเค โอ้ โชคดี โชคดี ฉันจะยื้อ ฉัน ฉันยอมรับการแตกของทุก ทุกแถว เอ้ย แต่แถวล่างแตกไม่ได้ แถวล่างแตกไม่ได้ โอเค แถวล่างแตกแล้ว แตก แตกไม่ได้อีก อ่ะ โอเค โอเค แล้วพวกนี้ถ้าเกิดไม่ตาย ถ้าไม่ตาย ไอ้แฟกรอบสุดท้ายแม่งไม่มาเหรอ มาได้แล้ว นี่ไง มาได้แล้ว โหระพาลูก ช่วยที โหระพา เออเออ มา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  ชนะแล้ว ฉันจะ ชนะแล้ว ฉันจัดการแค่แถวล่างแถวเดียวนะคะ น่าจะได้ โอเค แถวอื่นปล่อยแตกไปค่ะ เดี๋ยวนี้เราชนะวิธีนี้แหละทุกคน <laughs> เป็นวิธีที่สิ้นคิดที่สุด แต่ว่ามันก็ได้ผลที่สุดนะ นี่ น่ารำคาญจริงไอ้ตัวนี้ อ่ะ หมุนเลย ไป เย้ นี่ด่านเก้านะเนี่ย <laughs> นี่คือด่านเก้านะเนี่ย ทำไมเราใช้วิธีที่แบบว่า สุดท้ายที่สุดที่เราแบบว่า มันเป็นวิธีหนสุดท้ายเลยอะที่เราจะใช้อะ เราไม่มีกอกแผน B แล้ว ไม่มีแพลน B แล้วนะทุกคน อ่ะ ต่อไปค่ะ โอ้ ด่านนี้ให้พื้นตัวนี้มา เยี่ยมไปเลย ถ้าเราเอาอินฟินัทวางไว้ตรงนี้ มันก็จะช่วยได้ทุกคน ไอโมนี่อัปเกรดได้ด้วยเหรอ อ่ะ อ่ะ อัปเกรดไป อ่ะ อัปเกรดไป แต่ไม่เอาไปนะ <laughs> ทำอะไรของฉันเนี่ย เฮ้ย ด่านนี้ต้องใช้นี่แล้วแหละ Primal Walnut อะค่ะ ต้องใช้แล้ว ต้องใช้แล้ว เพราะว่ามันจะช่วยกักกันทั่วไว้นะ กักกันทั่วแม่งมา มาหมดทุกอันเลยเหรอ โอ้โห แล้วก็มีไอตัวดันนี้ด้วย ฉันเกลียดจัง เอาละค่ะ เอาไปประมาณนี้เลยนะคะ ไม่รู้จะ work เปล่า แต่ไปกัน ไปกัน จะ work เปล่าวะทุกคน ทุกคนว่าจะ work ป่ะ ช่วงแรก อย่ามาโหดละกัน ช่วงแรกอย่ามาโหดละกัน ขอเวลาฟาร์มสักนิดนึงก็ยังดี เออ เราคิดแล้วแหละว่าถ้าเกิดมาเยอะอย่างนี้นะคะ เราควรใช้ไอตัว ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อนทุกคน ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน ในช่วงแรกต้องฟาร์มก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่นี่เข้าไป ปึ๊บ เอ่อ เร็วๆสิ เร็วๆ ปึ๊บ เร็วๆ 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 แป๊บหนึ่ง ทุกคน แป๊บหนึ่ง เอานี้ก่อนนะ งับไป งับไปลูก โอเค เฮ้ย มันจะปล่อยตัวนี้มา เออ เอิ่ม ยังไงดีวะ เอานี่งับได้ไหม ไอ้ตัวนี้งับได้ไหม แป๊บหนึ่ง ฉันต้องมีก๊อกสำรอง เอ่อ ตังก็ไม่ค่อยมี อันนี้ไป เดี๋ยว <laughs> ฉันมั่วมากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวนะ ทุกคน แป๊บนึงนะ ทุกคนนะ ทุกคน โอเค โอเค ไอตัวนี้มาทำไมเนี่ย กินไป งับไป งับไปลูก งับ โอเค เรียบร้อย มันมีตัวกันบาเรียมาด้วยเหรอ นี่ก็แย่สิ เอ่ม อ่ะ อย่างน้อยก็ครบทุกแถวแล้ว แล้วก็ ฮึบ อันนี้งับไป งับไป เงินได้น้อยจังทุกคน หรือว่าเราปลูกทานตะวันไว้น้อยเกินไป ฮึบ อาจจะมาตรงนี้เหรอ จะมาตรงนี้เหรอ จะมาแถวนี้เหรอ อันนี้สู้ได้ไหมอะ อันนี้สู้ได้ไหมอะ มันดันไปได้ไหมอะ เฮ้ย ดัน ดันได้ ดันได้ทุกคน ดันได้ ดัน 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 ระเบิด ระเบิดตุ้มแม่งเลย ระเบิดตุ้ม ตุ้ม โอเค ไอ้ระเบิดเนี่ย เราจะต้องเตรียมเอาไว้หลายๆจุด ฮึบ ฮึบ โอ้ เงินน้อยจัง โอเคทุกคน สายนี้ work ไหม สายนี้ work ไหม สามแถว สามแถว ฮึบ ฮึบ โอ้ อยากได้ plant food ทุกคน อยากได้ plant food อยากได้ plant food ทุกคนว่า work ไหม โอ้โห ถ้าเกิดสมมติเอาฉันเอากระถางไฟมาด้วยอีกอันนึง มันน่าจะได้นะ เอากระถางไฟมาอีกอันนึงน่าจะได้ ฮึบ ยังไงดีอะ กัน barrier ไปก่อน เอามันแตกแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย มันแตกไปได้ยังไง ฉันงงเลย มันแตกไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย งับ โอเค ดันไป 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 ใจเย็นๆลูก ชีวิตต้องสู้ ฮึบ ฮึบ อันนี้ขวาง ขวางนี้ไว้รอบนึงก่อน โอเค โอเค อ่ะ ขวางเอาไว้ มี plant food มาให้ไหม ไม่มี ไม่มี plant food มาให้ อ่ะ เงินมา เงินมา โอเค นี่รอบสุดท้ายยังไม่มานะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ย ความจริงไอ ไอ ไอตัวเนี้ยดีนะเนี่ย ไอตัวที่ผลักๆเนี่ย โคตรดีนะเนี่ย เฮ้บ แถวไหนห้ามแตกนะ มีแถวนี้ห้ามแตกทุกคน โอเค แน่จริงมาสิ นี่ นี่ โอเค เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ละสิ เดินไม่ได้เลย ขยับไม่ได้เลย อ้าว เดี๋ยว นักเลงนี่หว่า โอ้โห อ่ะ อ่ะ กินไป กินไป เฮ้อ สายนี้ดี สายนี้ดี ไอตัวนี้นะคะ สามตัวนะคะ ดันกากันทะ กากันทั่วนะ เออ ดันจนแบบเดินแทบไม่ได้ คิดดู น่ารำคาญจังไอตัวนี้ งับ กินไปลูก กินไป เร่งเวลาค่ะ เร่งเวลา อ่ะ ตายซะแล้ว โอ้ ดีจัง เฮ้ย ผ่านแล้วค่ะ ด่านสิบ ได้ตัวนี้มา ตัวนี้นะคะ ลืมไปแล้ว เมื่อกี้ฉันนั่งดูคลิปอยู่ มันทำอะไรได้นะ <laughs> โอเค Shadow Shroom Poison Zombie Over Time อ๋อ โอเค ตัวนี้เริ่มคุ้มแล้ว โอเค เรางั้นเราเดี๋ยวกลับมาเล่นสาย Shadow กันแหละ เดี๋ยวก่อน รับตังค์ก่อนแป๊บนึง หนึ่งร้อย นี่ไง อีกนิดนึง จะอัปเกรดได้แล้ว ด่านนี้ไง นี่ไง มันบังคับด้วย แล้วก็มันให้กระเทียมมาด้วยเหรอ เล่นสายกระเทียมเหรอ กระเทียมให้มันแบบว่าอยู่ในกลุ่มเดียวกันใช่ปะ เธอบังคับฉันก็ต้องเอาไปแหละ ด่านนี้มีตัวกระโดดจากข้างหลังด้วยเหรอทุกคน เอาตัวนี้ไปดีกว่านะคะ ตัวนี้ติด booster ด้วยนะคะ Celery Stalker นะคะ เออ โอเค ลองดูนะคะ ไปกัน อ่ะ ฉันเชื่อสายนี้ อ่ะ ฉันก็ยังคงเชื่อใจสายนี้อยู่ ฮึบ เฮ้ย ลิ้น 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 เร่งเวลา ฮึบ โอเค แป๊บหนึ่งทุกคน ฮึบ อ่ะ กระเทียม ย้าย ไปตรงนี้ โอเค เอาไม่เห็นมันทำอะไรเลย ทำงานหน่อยสิลูก ทำงานหน่อยสิลูก ทำไมมันไม่ทำงานวะ หรือว่ามันเป็นสายอะไรวะ ฉันงงกับการทำงานมัน เดี๋ยวก็กินเมียบเลย ฮึบ ฮึบ ทำไมมันไม่ทำงาน ทำไมมันไม่ทำงาน ฮึบ เงิน เงินจงมา ทำไมไม่ทำงานวะ ฉันงงกับมัน เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะกระโดดมาข้างหลังใช่ไหม เดี๋ยวจะกระโดดมาข้างหลังใช่ไหม ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอจะกระโดดมาข้างหลัง ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอจะกระโดดมาข้างหลัง งับ งับที ไอ้เปโนน่ะ งับที อ่ะ อันหมูจะมาสองแถวเลยเหรอ ใจเย็น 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 รอระเบิดตุ้มมาก่อน ตุ้ม โอเค โอเค ทุกคนตัวทำ damage นี่กลายเป็นไม่ใช่ตัวนี้นะเนี่ย เออ ไม่ใช่ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้สรุปมันทำอะไรวะ สรุปมันทำอะไรวะ ฉันอายอีกแหละ ฉันอายอีกแหละ หรือว่าเดี๋ยวเราลองวางไว้ตรงนี้ดิ วางไว้ข้างหน้าดิ ทำอะไรวะ กำลังงงอยู่มันทำอะไรข้างหน้าเนี่ย เออ ลองวางไว้ข้างหน้า ก็ไม่เห็นทำอะไรเลย สรุปมันดีตรงไหนเนี่ย งับลูก งับ งับไป งับไป นี่ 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 นี่ฉันทำอะไร ตัวทำ damage ของฉันก็คือตัวนี้เว้ย ไม่ ไม่ จุก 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 เฮ้ย เอายังไงกับไอ้ตัวนี้ดีเนี่ย ชึบ แล้วก็อันนี้ทันไหม งับทันไหม งับก่อน เออ โอเค เออ ตกลงฉันไม่เห็นตัวนี้ทำงานอะไรเลย ฉันต้องกลับไปดูมาใหม่ละ ฉันขอโทษนะทุกคน ฉันโง่เอง อ่ะ ไปด่านต่อไปค่ะ อ่ะ ก่อนที่จะไปด่านสิบสองนะคะ ไปเช็คต้นไม้กันแป๊บนึง ฮึบ อืม ไม่ได้ เราไม่ให้ขาดเลยนะ เออ มันมีบางอย่างที่เราแบบว่าได้มาตั้งแต่โลกแรกๆ ก็ยังไม่ได้ใช้จนถึงปัจ ปัจจุบัน อันไหนไม่ได้ใช้แน่นอนเราถอนออกเลยดีกว่าเนาะ เออ อันนี้คงไม่ได้ใช้หรอกทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ามัน มันเก็บเงินไม่ทันทุกคน โอเค ประมาณนี้นะทุกคน อ่ะ ไปกัน ไปด่านสิบสองกันค่ะ ด่านสิบสองนะคะ อย่าเสียต้นไม้เกินกว่าสิบต้น ได้เลย ได้เลย โอ้ มีตัวไก่ด้วยทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว มีตัวไก่แล้วก็แม่งมีไดโนเสาร์เฉย ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ ตอนนั้นฉันจัดการมันด้วยอะไรวะ ฉันลืมไปหมดแล้วเนี่ย ทำไมด่านนี้มันเอาไอตัวทีมวับไปเล่นไม่ได้วะเนี่ย เสียใจนะเนี่ย แต่ฉันก็ยังสงสัยกับไอตัวนี้อยู่ดี Poison Zombie Over Time สงสัยอยู่ดี วันนี้ก็จะเอาไปอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยว ไอเมื่อกี้มันเตือน เมื่อกี้เผลอไปกด yes ด้วย แต่ไม่เป็นไร มันเพิ่มตังค์ในช่วงแรก ฉันก็อยากได้เงินในช่วงแรกนั่นแหละ โอเค มา สายจีแบบเต็มรูปแบบ มา เอาตรงนี้ ความจริงฉันจะเอา น่าจะเอาตัวที่ไดโนเสาร์หลัก ไดโนเสาร์หลงมาด้วยนะเนี่ย ฮึบ โอเค โอเค สายจีเต็มรูปแบบทุกคน ฉันยังคงหลงรักสายจีอยู่เหมือนเดิม เฮ้ย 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 อย่าขุดอย่างนี้ดิวะ อย่าขุดอย่างนี้ดิวะ เออ ไอตัว ไอตัวนี้ก็ไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไก่ ไก่ ไก่จ้า ไอตัวนี้ก็ไม่ได้นะเนี่ย ไอตัวเนี้ย โอเค โอเค ฉันรอดมาได้ไงวะเนี่ย ฉันรอดมาได้ไงเนี่ย นี่ถือว่าเสีย เสียต้นไม้แล้วเนี่ย ฮึบ โอเค เงิน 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 ฮึบ ใส่จี้ ใส่จี้ ยังคงเล่นใส่จี้ต่อไป ใส่จี้ต่อไป โอเค จะให้เดินเร็วเหรอ จะให้เดินเร็วมาเหรอ อย่า อย่า บอกว่าอย่า เดี๋ยวก็งาบเลย โอเค ไอตัวนี้แม่งน่าโมโหจริง ฮึบ ฮึบ จะมาอะไรกันขนาดนั้น จะมาอะไรกันขนาดนั้น ฮึบ ดูดแล้วก็ดัน ตูม เหลืออีกสามต้นที่เราจะแพ้ไม่ได้นะทุกคน โอเค <laughs> สายจีจงเจริญ ฉันบอกเธอแล้ว นี่ฉันเล่น Shadow เหรอ ไม่อะ ฉันไม่ได้เล่น โอเคค่ะ ด่าน สิบสอง ด่านสุดท้ายนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมค่ะ แล้วก็มาเจอกัน part หน้านะคะ เราจะเล่น เอ่อ จะพยายามเล่น Shadow นะทุกคน พยายามนะ แต่เล่นทีไรแตกทุกทีเลย อะ อะ อ่ะ มีตัวใหม่มาเฉยๆ เออ ยกเว้นแต่ว่าได้พวก พวก Shadow เยอะๆก่อนใช่ป่ะ เราถึงอาจจะแบบกลับมาเล่น Shadow จริงๆจังๆนะทุกคน อ่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย